ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพอกันคลิปนี้ แอดจะลงเป็นเด่นล่างลาวพัฒนาก่อนเนาะลงเด่นก่อน ลงเรื่องเด่นบนเรื่องสุแนวแล้วเนาะให้มันเหลือแต่ชุดเต็มให้พี่น้อง ขันรายการแคปเอานะคะแคปเอาเพราะว่าแอดจะเว้นให้แคปอยู่ว่าและมันมีหัวข้ออยู่แล้ว แอดว่างกระดาษแล้วแอดก็จะเว้าไปนำให้พี่น้องแคปเอาเพราะว่าเอาลงคลิปเดียวเลยมันจังบ่เสียเวลาพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะ คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะตัวหนังสือตัวหน่อยตัวใหญ่เพราะว่าตาบ่ดีแล้วพี่น้องจ้องกระดาษขาวโดนๆเนาะ ค่ะแอดอยู่กับกระดาษขาวเบิดมือเลยนะคะ ไปที่ชุดใดก่อนดีพี่น้องแต่เด่นล่างนี่เดินเยอะมากเลยนะคะ เด่นล่าง ไปสูตรนี้ก่อนนะคะ พี่น้องก็แคปเอาเนาะค่ะ สูตรเลขติดบนล่างแอดใส่สูตรนี้นะคะมือวันจันทร์เข้าที่เลข7เลขติดบนล่างเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแคปเอาหัวขอมันนำเนาะค่ะ789เข้าที่เลข7งวดมืออื่นนี่ได้4 5 6แคปเอาค่ะ4 5 6ที่เลขติดบนล่างจะมี2สูตรคู่กัน นะคะ หลุดไปแล้วมือหนึ่งสูตรนี้นะคะสูตรนี้หลุดไม่มี012นะคะ สูตรนี้มือขึ้นนี่ได้อยู่ค่ะชนกันที่เลข7นะคะก็มาที่7บนนะคะ มือนี่ ของมืออื่นได้1 2 3บ่ชนค่ะพี่น้องบัดนี้ รอบมืออื่นนี่บ่ชนนะคะไม่ชนแคปเอาเด้อค่ะ ที่ เอาแอดยกกล่องให้นิดนึงแคปเอาค่ะแคปแล้วเนาะ ค่ะจังหวะที่แอดให้แคปแอดจะยกกล่องให้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อความสะดวกของพี่น้องแน่ของแอดแน่เนาะค่ะ บัดนี้ เอาเลขติดบนบัดนี้เนาะค่ะว่างหันเด่นบนล่าง มันจะมีเลขติดบนอยู่2สูตรอยู่ค่ะเด่นบนนะคะที่ยังเดินอยู่อันนี้คือแอดว่าท่านได้เขาไปคัดได้เหล่มเนาะค่ะพี่น้อง ว่าสูตรใดเดินต่อบ่ยังบ่ท่านมีเวลาเขาไปคัดค่ะพี่น้องค่ะ เด่นบน นะคะ สูตรนี้มือขึ้นเข่าอยู่ที่เลข3นะคะ สูตรนี้เด่นบนสูตรนี้ก็เดินเง่าคือกันค่ะพี่น้องพี่น้องเบื้องหัวข้อคำว่าแทนใบเต็มก็คือผ่านการเดินยาวๆ เนาะ บัดนี้แอดสิยกกล้องให้แคปเด้อค่ะที่ชุดเด่นบน ชนกันที่เลข2ค่ะพี่น้องสิมาบ่มืออื่นนี่2บน อ้าวแคปเอาค่ะพี่น้อง1 2 3เนาะค่ะเนาะแคปเอาแล้วที่เลขเด่นบนลาวพัฒนาเนาะค่ะ แอดสิเอาใส่นำกันไว้นี่ คันมีสูตรใดที่มันเป็นแต่เอาออกมา แอดก็สิคัดออกมาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิคัดออกมาให้เบิ่ง เมื่อกี้เด่นบนล่างกับเด่นบนไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้ สูตรเด่นบนล่างสูตรนี่ เดินเง่าๆนี่พี่น้องนะคะมีสถิติเก่า แอดบ่กล้าเอาถิ่มเพราะว่ายังอยากให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเดินดีซ้ำใดนะคะ ว่าเดินดีซ้ำใดหลุดแล้ว2งวด สองหน้ากระดาษนี่เพิ่งหลุดไปแล้ว2งวดเท่านั้นเอง งวดมือนั่นแอดลง8กับ6พี่น้องก็จะเห็นอยู่เนาะค่ะ รอบนี้ได้7กับ5ชนไหมคะ ชนกับ เด่นบนที่เลข7นะคะ เลข5ก็มีเลข7ก็มา แสดงว่าเริ่มเด่นเริ่มจับติดแล้วที่7กับ5นะคะอันนี้เป็นเด่นบนล่างค่ะพี่น้องนะคะ พี่น้องแคปเอาไปเดี๋ยวแอดให้แคปหัวขอน้ำก่อน เดินดีเดินขนาดเลยค่ะสูตรนี้ ยังมีอีกหลายสูตรที่เด่น2ตัวมาตัวนะคะเด่นบนล่างนี่เดินดี แต่เด่นบนเด่นล่างนี่หลุดหลาย ทั้งนี้ทั้งนั้นคือแอดว่าได้เข้าไปเบิ่งรายละเอียดในเล่มเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเข้าไปคัดอีกที่นึงว่า สูตรใดเป็นตาเอาออกมาให้นำเสนอพี่น้องเนาะค่ะ แอดก็จะไปต่อนะคะพี่น้องค่ะ ไปคัดออกมา หลักหน่วยล่าง2สูตรงวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เลข เก้าหลุดจ้อยพี่น้องเนาะค่ะหลุดจ้อย เอาค่ะเทียมันมาเนาะเบิ่งอีกจักมือหนึ่ง สูตรนี้ได้268แคปเอาค่ะเอาแต่แคปเลี่ยงกันกันเลยเอา สูตรนี้ได้673ชนกันที่เลข6ที่หลักหน่วยล่างนะแคปค่าพี่น้องแคปเอา เอาไว้เถอะเบิ้งเนาะค่ะเอาไว้เถอะเบิ้ง นี่ค่ะ ที่หลักหน่วยล่างมือนั่นชนกันที่เลขเก้าบ่มานะคะชนที่เลข6อันนี้สิมาบ่พี่น้องว่า ชน7สูตรบ่มาก็มีพี่น้องเฮาก็เคยพอแล้วเนาะ วันนี้สิเป็นสายเลขเด่นล่างอย่างเดียวเด้ค่ะวันนี้ พี่น้องเตรียมตัวแคปเอานะคะ เด่นล่าง นะคะ เด่นล่างสูตรนี้เลขติดล่างค่ะแอดว่างไว้อยู่ที่8กับ5เข้าที่เลข5รอบถัดไปคือ2กับ9 2ยังติดน้ำมูบนอยู่วังหันเนาะกับเด่นบนล่าง นะคะ สูตรนี้แอดลงไว้ลดไปแล้วงวดมือนั่นล่ะ แอดก็เลยเฮ็ดต่อนะคะชนบ่ชน เดี๋ยวแอดสิเอาให้แคปเนาะค่ะ อันนี้เป็นชุดเด่นล่างค่ะพี่น้องนะคะ แคปเอาเด้อค่ะ ชนกันที่เลข2แล้วค่ะ เด่นล่าง สูตรที่ยังไม่หลุดนะคะ หรือสิหลุดงวดมืออื่นนี่ก็บ่รู้คือกัน โอ้65เลยตัวนี้พี่น้อง 74 32เอามันชนกันเนาะมันกอดคู่กันได้ตัวนี้ค่ะ ชุดนี้ อ้าวคุณพระช่วยเนาะค่ะ บ่เห็นบ่เอามาเทียบกันค่ะบ่เห็นเนาะ นะคะ65 74 32ว้าว11ชน1บ่มี10นะคะ พิเศษค่ะพี่น้อง เอาเลยค่ะแค่ไปเถอะเบิ้ง24 22 29หรือ42 49เนาะนี่เนาะค่ะเอาแคปไปค่ะ บ่มาเฮ็ดจังซี่ก็บ่เห็นว่ามันกอดคู่กันได้เนาะค่ะ ไปดูสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้เลขติดล่าง แอดว่างไว้เมื่อคืนเขาเอาแสดงว่า3สูตรนี้ชนจับคู่ได้ตัวนี้พี่น้องเมื่อก่อนนี่เฮาเฮ็ดแบบนี้เด้ ชุดล่าง ประกบคู่เนาะพี่น้องจำได้อยู่เนาะ ชุดล่างประกบคู่หากก่อนนี่แอดจะเฮ็ดจังซี่นะคะ ประกบคู่ล่าง นั่นเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องนะคะเดี๋ยวแอดจะยกกล้องให้เบิ่ง65อันนี้ทางนี้เอาคือปิดไว้เบิดแล้วบ่เห็นหงเลยเนาะค่ะ เห็นอยู่ค่ะ476นี่ ชนกันที่เลข4นะคะรอบหน้า24 29 476ชน2กับ4ค่ะพี่น้องที่ชุดล่าง จะออกเบิ้ลหรือสิออก2442นะคะ เอาว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สิมาให้เห็นบ่นะคะ เดี๋ยวแอดเบิ่งก่อนหมดไปสูตรเด่นที่รอเอาลงนะคะ ค่ะเอาหมดพอดีพี่น้องนอกนั้นคือมันหลุดหมดเนาะนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะสูตรนี้ เด่นบนล่างอ๋อเหลืออีกชุดหนึ่งค่ะ เอาค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้หลุดนะคะ หลุดเพราะจะเฮาเฮ็ดสูตรนี้ไว้เข่าเลยค่ะเดี๋ยวอันหมู่นี้บ่ทันได้เฮ็ดนะคะไปจะไปพร้อมกันกับสูตรชุดเต็มนะคะอันนี้ก็เข้าเด่นบนล่างเข้าทั้ง6ทั้ง7นะคะอันนี้เข้าทั้ง5ทั้ง6แอดบ่ทันได้เฮ็ดสูตรนะคะ เพราะว่าเขาหลุดแอดบ่ได้ลงไงงวดที่แล้วเพราะว่าเขาหลุดอยู่ข้างบนนี่หลุดอันนี้ก็หลุดอันนี้ก็หลุดแต่แอดเฮ็ดไว้สูตรที่แอดมักหรือว่าสูตรที่มันนั่นแอดจะเฮ็ดไว้ก่อนอย่างที่ลายหลุด2งวดแอดจังเอาถิ่มค่ะ เดินทั้ง2สูตรเลยนะคะ สูตรนี้ล่ะ สูตรหน่วยบนนี่ สูตรหน่วยบน เอ้า มันก็เข้าตัวนี้ 73 5673 เนาะ อ๋อ สูตรที่แอดคัดไว้ที่เขาเดินนี่ค่ะ นี่แม่นแม่นแม่น สูตรที่เขาเข้าประกบคู่กันเข้า แอดเลยคัดออกนะคะ คัดออกไว้ถ้าไปต่อ เดี๋ยวแอดให้เบิ่งเด้อค่ะ นั่นเห็นบ่พี่น้อง 73 นะคะ 73 ค่ะ โอ้ย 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 10 กับหน่วย เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ทางนี้หลัก 10 8 7 งวดถัดขึ้นไปพุ้น อ๋อ มีเดินอยู่คู่เดียว 10 หน่วยนี่แหละค่ะ เฮาก็จะไปต่อ 73 เพราะว่าบนออก นี่ค่ะ นี่ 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 7 เดี๋ยวเด้อ แอดก็งงคือกัน อ๋อ สูตรนี้ยังไม่ทำ สูตรหลักหน่วยยังไม่ได้ทำ แต่หลัก 10 อ่ะ สูตรนี้ทำไปต่อแล้วนะคะ 10 บน นี่ไงคะ 73 อ๋อ สูตรหลัก 10 เฮ็ดแล้ว ถ้ารอจะไปพร้อมชุดเต็มก็แล้วกันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาผู้ใดเบิ่งก่อนก็คือสูตรนี้เฮ็ดแล้วนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อน รอลุ้นชุดเต็มนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮาสิ แอดว่าจะเอาสามมื้อติดหลุดจ่อยพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ